สวัสดีครับน้าโอนะครับวันนี้น้าโอมาพร้อมกับมายากลใหม่ๆที่มาโชว์ให้น้องๆดูนะครับมาพร้อมด้วยนี่เลยช้อนนะครับ แข็งแรงทนทาน1อันนะครับนี่นะครับ ดูดีๆนะ แข็งแรงมากแล้ววันนี้น้าโอก็จะ มาทำการงอช้อนให้น้องๆดูกันนะครับด้วยการใช้พลังจิตนั่นเองทำได้หรือไม่ต้องมาติดตามชมกันนะครับ ดูช้อนดีๆนะครับ กลายเป็นอย่างนี้ไปแล้ว นี่พลังจิตแรงกล้าดูดีๆนะแข็งด้วยนะเนี่ยแข็งนะเนี่ย ดูสิ จะโดนงอได้ง่ายๆเลยนะครับ เป็นไงบ้าง ใครอยากดูเฉลยนะครับคอยติดตามช่อง First Click ไว้ดีๆนะครับเดี๋ยวน้าโอจะมาทำเฉลยมายากลงอช้อนให้น้องๆได้ดูกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ต้องอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะ กดเลย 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 กดตอนนี้เลยค่ะ กดเลย กดยัง กดเลย กด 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 กด